แต่แม่งเล็กอย่างนี้ไม่เป็นไรหรอก อะไรนี่ อะไรนำเข้า ของแท้ AC Delco ของอเมริกาของ GM โดยเฉพาะ AC Delco เป็นอะไรแท้จากอเมริกา ของ Chevrolet แล้วก็ GM ทั่วไป อะไรนำเข้าจากต่างประเทศ เบรกแบน ซึ่งต้องเปลี่ยน ของใหม่ unit เข้ามาเสียหายเยอะคือ ไหม้ front planetary rear planetary ไหม้หมด ไหม้จนดำจำไม่ได้แล้ว แต่ก็ทำได้อยู่ไม่ใช่ทำอะไรไม่ได้ สามารถซ่อมได้อยู่แล้ว อ๋อตัวนี้อยู่ หลังตัวบนอีกทีโอเค นะครับเราก็ลื้อตอนนี้เราก็เริ่มจะประกอบเข้าหากัน อะไรลูกค้าก็เบรกแบนก็จะไหม้ด้วย ไหม้หมดทุกอย่าง สายไฟ neutral switch แตก body เรื่องมาเป็นชิ้นอะไรมาไม่ครบ ของสาบสูญหายหลายชิ้นอยู่ แต่เราก็ทำได้อยู่เพราะว่าเรามีของอยู่ นะครับ